สวัสดีครับ พวกผมท็อปและแก วันนี้มาดูพรานเม่นครับ เซียนเม่น เซียนเม่นยิงปลา เซียนเม่นยิงปลาเรียบร้อยแล้วมั้ง เป็นไงพราน โดนไหม อยู่ไหม ยิงยังไงอะ ข้ามหัว นี่ครับพรานเม่นครับ มือปืนวีนาย มือปืนวีนายครับ เด็กซุ้มแน่นอน ถ่ายส่งไปในกลุ่มอะ ถ่ายรูปก็ได้ วิดีโอ เฮ้ย แนวนอน ถ่ายแนวนอน
เอาละฮะ คุณผู้ชมฮะ
อยู่ครับ อยู่ น้องอยู่ครับ
จะได้ลาบหรือจะได้อะไรครับผม
อยู่ อยู่ เฮ้ย เฮ้ย
เกาะ
เกาะ บ้าเอ้ย
ว่าได้ลงแล้วล่ะ กูว่าได้ลงแล้วล่ะ
เอ็งติดปลาเสร็จ ปลา
สงสัยจะได้ลงครับ คุณผู้ชมครับ
ฮะ เปียกอะ
นี่แหละ ยิงปลามันต้องมีความเสี่ยง
เดี๋ยว
เสี่ยงกับเปียก
ถ่าย ถ่ายไว้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย กบ โอ้ เจ็บ เอ้ย อยู่ อยู่ ปลาก็อยู่ ตายห่าเลย แป๊บเดียวเอากันมาลงน้ำแต่เช้าเลย
เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม
ชัดเจนครับ
ติดอะไรวะ
โว้ย ติดผักบุ้งหน่อยเดียว
โอ้ย โอ้ย
ตัวกูลงน้ำ
เอา พอได้ลาบอยู่
ชัดเจนครับ